ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์นี่ จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ คันซั่นเพิ่นก็ตรัสรู้อยู่สวรรค์พุ้นติ ในจวมานสูตร อิติวุตตกะ ขุททกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆ คือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้า แล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญ แต่ไม่พบพระรัตนตรัย